สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอพูดเรื่องไอ้นี่นะคะ มาขอเตือนสาวๆสาวนะก็ไม่รู้จะอะไรอ่ะ ทำแต่คลิปก็เตือนสาวๆที่อยาก เดินสาย แม่บ้านต่างประเทศอะนะคะ มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง แต่เรื่องนี้มันก็เกิดมานานแล้วนะคะ เพียงแค่ว่าอยากมาเตือน ว่าถ้าอยากมาอยู่ต่างประเทศ ก็ควรที่จะศึกษาดูใจกับ แฟนให้ดี เพราะเรื่องมันมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่งค่ะ เธอแต่งงานมากับชายเยอรมันนี่แหละ เธอ มาอยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วเธอก็ท้อง ไม่รู้ว่าเธออยู่จน สามารถเรียนภาษาจบหรือเปล่านะคะ แล้วเธอก็มาท้อง ท้องได้ประมาณสามเกือบสี่เดือน แล้ววันหนึ่งเธอทะเลาะกันกับสามี แล้วสามีไล่ออกจากบ้าน แต่เธอก็ถือว่าเธอก็โชคดีนะคะ ที่เธอสามารถ ขอให้ หลวงอ่ะช่วยหาที่พักหาอะไรให้เธอได้ เธอไปอยู่ บ้านพักฉุกเฉินน่ะ ได้ไม่กี่วัน เธอก็ตัดสินใจลาโลก รู้สึกว่าเธอจะไปอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วเธอก็ตัดสินใจลาโลก ท้องสามเดือนเกือบสี่เดือนนะคะ นี่แหละเหตุผลที่ว่าก่อนจะมาประเทศไหน ให้สามารถให้ศึกษากฎหมายให้ดีๆ แล้วจิตใจจะต้องเข้มแข็ง แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือภาษา แต่ถือว่าน้องก็เก่งนะคะ น้องเขาอยู่ได้ไม่กี่เดือน เขาก็ยังสามารถขอให้หน่วยหน่วยงานของหลวงอ่ะมาช่วยเหลือได้ ถ้าเราศึกษากฎหมายแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าถ้าเรามีลูก เรากำลังมีลูก หน่วยงานรัฐน่ะจะยื่นจะรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างทันที แต่ว่าน้องเขาตัดสินใจเร็วไป ไม่น่าตัดสินใจลาโลกเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ น้องอ่ะยังมีประโยชน์ ประโยชน์ตรงไหน ตรงที่ว่าน้องอ่ะมีลูก ลูกในท้องของน้องอ่ะเป็นทรัพยากรของประเทศเขา เพราะว่าลูกในท้องนี่แหละ จะช่วยให้น้องอ่ะอยู่ในประเทศเยอรมันได้ ต่อให้ลำบากก็จริง แต่หน่วยงานรัฐอ่ะเขาจะช่วยน้องไปจนถึง ไปจน ไปจน ไปจนถึงว่าน้องอ่ะสามารถยืนด้วยยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้อ่ะ ดังนั้นน่ะ ถ้าจะมาอยู่ต่างประเทศศึกษากฎหมายนะคะ ศึกษากฎหมาย เข้าใจน้องเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในวัยที่อยู่ในช่วงที่ว่าจิตใจอ่ะมันไม่เข้มแข็ง ฮอร์โมนในร่างกายอ่ะ คนท้องต้องการการใส่ใจดูแล ภาวะจิตใจก็ไม่เข้มแข็งเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ว่า น้องอาจจะ ศึกษากฎหมายมาไม่ดีหรืออาจจะดีแต่จิตใจไม่เข้มแข็งพอ ดังนั้นใครจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ถึงบอกเสมอว่า จิตใจเนี่ยต้องเข้มแข็ง เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องไม่กลัวนะคะ ต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่กลัว อย่าไปกลัวค่ะ เพราะว่าปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว คนที่มาอยู่ในต่างประเทศน่ะเยอะแยะมากมาย ก็เจอปัญหาเช่นเช่น เช่นเดียวกัน แต่เขาก็ยังอยู่ได้ค่ะ เขาอยู่ได้เพราะว่าเขาเข้มแข็ง เข้มแข็งที่จิตใจ จงเข้มแข็งนะคะ ถ้าคิดว่าจะมาอยู่เมืองนอกนี่ จิตใจต้องเข้มแข็ง ถึงบอกว่าให้ทนได้อย่างวัวอย่างควายค่ะ ทนได้ทุกสภาพ นะคะ ใครจะจะมาอยู่เมืองนอกนี่ต้องเข้มแข็ง ภาษาต้องโอเค อย่างน้อยภาษาอังกฤษคุณต้องได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วภาษาของบ้านเขาก็ต้องได้ในระดับที่ว่าสามารถสื่อสารได้อะค่ะ นะ แล้วต้องเข้มแข็งค่ะ ต้องเข้มแข็ง ต้องอดทน ต้องมองถึงประโยชน์ข้างหน้าที่เราจะได้ค่ะ ถ้าก้าวออกมาจากประเทศของเราแล้วอะ ต้องสู้นะคะ อย่าท้อถอย ศึกกฎหมายนี่สิ่งสำคัญเลยค่ะ ต้องศึกษาให้ดี แล้วก่อนจะมาเราต้องศึกษาด้วยนะว่าหน่วยมีหน่วยงานอะไรมั่งที่ ช่วยเหลือเราในยามที่เราฉุกเฉิน มันมีหน่วยงานค่ะ มีหน่วยงานช่วย ไอ้ในเยอรมันหรือในยุโรปเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ทุกประเทศที่เขาเรียกว่า หน่วยงาน ช่วยเหลือหญิงอะค่ะ มันก็จะมีทั้งคน ที่ที่เยอรมันก็จะมีคนไทยทำงานในในตรงนั้นด้วยนะคะ มันจะมีทุก ทุกเขตทุกรัฐแหละค่ะ ศึกษาให้ดีหาข้อมูลให้ดีๆ แต่สิ่งสำคัญในอันดับนี้ก็คือ ศึกษาดูใจกันกับ ชายคนนั้นให้ดี ชายคนที่เราเลือกอะค่ะ ให้ดี ว่าเขาเป็นยังไง ใช้เวลาในการศึกษานะคะ อย่าเร่งรีบ ถ้าเร่งรีบอะเจอคนดีก็ดีไป ถ้าเจอคนไม่ดีอะค่ะ เยอะมาตกนรกทั้งเป็นอยู่ในประเทศเขา ลาโลกไป ก็มีเยอะค่ะ นะคะ ขอฝากขอเตือนเลย อย่ามีฝรั่งเข้ามาในชีวิตเรา อย่าเพิ่งรีบคว้ามับ คว้าก็จริงค่ะ แต่ดูใจกันไปก่อน ดูนิสัยใจคอกับเขาไปก่อน ไอ้ตอนที่เขาไปเที่ยวบ้านเราน่ะ อะไรมันก็ดีหมดหรอกค่ะ แต่ถ้าเรามา เที่ยวบ้านเขามั่ง ลองมา ดูที่เขาตัวเป็นๆในประของเขาในประเทศของเขาแล้วเขาจะเป็นคนนิสัยยังไง ลองนะคะ ถ้าจะคิดว่าจะ ลุ่มหัวจมท้ายกับใคร ต้องลองศึกษากับเขาให้ดี ลองมาทดลองใช้ชีวิตกับเขา คนเราน่ะสามเดือนขึ้นไปมันก็เห็นธาตุกันแล้วค่ะ ถ้ามันอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือ เตือนว่า จะตัดสินใจมาจริงๆอ่ะภาษานะคะ ภาษาคือสิ่งสำคัญ แล้วกฎหมายบ้านเขาต้องศึกษามาให้ดีในระดับหนึ่ง ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ถ้าใครมีแฟนอยู่ตอนนี้ ก็อย่า ก็อยากให้ศึกษากันดีๆ ศึกษาภาษาให้ดีๆ ศึกษากฎหมายให้ดีๆ แล้วก็ดูเขาให้ดีๆ สวัสดีค่ะ